ที่อยู่กันมา สอง ปีเนี่ย อะไรที่อยู่แล้วปังดีเลิศเคาะจบทุกคนทำตามได้มีอะไรบ้างแล้วที่ม่วนจอยที่สุดคือไหมหมู่บ้านฉันขายของเก่งมาก
ต้อง
ทุกคนที่มาบ้านนิ้งอลิสาเอิร์ธยามาโมโตคือจะต้องเดินเตะพึกแล้วโอ๊ย อ้อพอจะครบปีหนึ่งรู้สึกเบื่อเบื่อห้องนั้น
นึก รอบบ้านเราพังมาก
สวน สวนที่ไม่มีอยู่จริง
<laughs> เฮ้ย ช่างถูกเขาจะไม่ได้ลง detail อย่างเช่นเราโละ built-in ที่เราทำมาทำใหม่หมดเลยอ่ะ
ใช่ อะไรวะเนี่ยมันมาตอนไหน บ้านฉันเองกลับมานะคะ
บ้านฉันเอ ง
หลังจากที่ห่างหายไปนานมากกับ อี พี บ้านฉันเอง
ใช่แล้วก็ตอนนี้ก็มีลูกแล้ว
โอ๊ย แล้วข้ามดอกไม้อีกแล้วอ่ะ
<laughs>
ก็คลิปนี้นะจะมา recap นะคะ ที่อยู่กันมา สอง ปีเนี่ย อะไรที่อยู่แล้วปังดีเลิศเคาะจบทุกคนทำตามได้มีอะไรบ้าง เอามารีวิวความประทับใจเราก่อนแล้วกันเรื่องภาพรวม
เอาเขาว่าภาพรวมเอาใหญ่ก่อนเขาว่าโครงการ
เออ นี่รู้สึกว่าจากที่ตอนแรกอะเราอยู่ห้องคอนโดมาใช่ไหมแล้วพอเรามาอยู่บ้านอะเราเป็นบ้านโครงการที่เงียบสงบ
อืม
มีพื้นที่มีอะไรให้เดิน
อืม
มีอะไรให้ชม มีอะไรให้เด็ด ก็เลยรู้สึกว่าแบบเราเดินทุกครั้ง เรามองบ้านทุกครั้งทรงบ้านที่เราเลือกมามันดูเป็นเราจัง มันชอบจังอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าโครงการที่เราเลือกพื้นที่ที่เรามีเราชอบมาก
เรารู้สึกว่าไม่ใช่ทุกโครงการนะที่จะคิดส่วนกลางให้ใช้งานได้จริงขนาดเนี้ยคือในความคิดของเราอะเรารู้สึกว่าโครงการเนี้ยดูแลเรื่องส่วนกลางเหมือนคิดมาให้แล้วอะว่าเฮ้ยเดินแบบนี้มองไปแล้วมันจะโออามันจะมีความสุขแล้วคนใช้ส่วนกลางเยอะมากเลยนะ
อืมอืม แต่ว่านี่ว่ามันถูกจริตแบบดีไซน์มันถูกจริตแล้วด้วย
อืม ใช่ใช่
เราก็เลยชอบไปซะทุกอย่างเลยเว้ยแบบในบ้านในโครงการนี้อะไรเงี้ย
ใช่
แล้วก็เงียบสงบมาก
ถูกต้อง
เงียบสงบถึงขั้นแบบว่าตอนเราพาสุนัขไปเดินแบบว่านี่โครงการเราร้างหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ใช่นะ เขาจะออกมาเป็นรอบๆ ก็คือรอบตอนเย็นเนี่ยจะเป็นแม่ลูกอ่อน
อืม
ก็จะเป็นแบบคิวแม่และเด็กอะไรเงี้ย
ใช่ แม่และเด็กก่อนเสร็จปุ๊บนักกีฬา
สักพักนึงจะไปเตะบอล นักกีฬามาเตะบอล เสร็จปุ๊บจะพอคิวกลางคืนเนี่ยจะเป็นเหล่า
<laughs> หมาหมา
หมู่หมาหมาแม่หมาพ่อหมาก็จะพามาเดิน ก็จะแบบสวัสดีทักทายหมาก็จะเห่าเห่ากันเล่นกันอะไรเงี้ย
อืม ใช่
เออมันก็จะมีคิวมีคอมมูในหมู่บ้านเราประมาณนี้
ใช่ถูกต้อง
แล้วที่ม่วนจอยที่สุดคือไหมหมู่บ้านฉันขายของเก่งมาก ด้วยความที่ feel ชานเมืองใช่ป่ะ ก็จะว่าเออรับหิ้วด้วย มีบ้านนั้นทำอาหารทำขายนั่นขายนี่รับหิ้วผลไม้อะไรเงี้ย เออก็รู้สึกว่าแบบเออสนุกดีอะ
อืม มันเป็น commu ที่ทุกคนเต็มที่กับการขายมากแล้วก็หาของดีๆมาให้
ใช่แล้วแล้วก็บางวันก็จะแบบส่งหมาส่งแมวมาอวดกันอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับเราอ่ะ
เออมันเป็นอะไรที่แบบดีอ่ะ
อืม อ่ะอันนี้คือส่งโครงการแล้ว
อ่ะ
เฮ้ยเสียงเป็นไรอะ
ขอกินน้ำได้ปะ
ได้
มาอย่างที่สองอย่างต่อไปคือ
สำหรับเอิร์ธนะเข้า detail แล้วเอิร์ธชอบดีไซน์บ้านคือการจัดวางองค์ประกอบของบ้านอะเรารู้สึกว่าใช้งานจริงแล้วมัน
อืม อืม
work อันนี้
พวกแปลนบ้านที่เขาให้มา
อืมคุณเป็นเหมือนกันไหม
ชอบแบบแบบมองทีไรก็รู้สึกชอบอะไรเงี้ย
ตั้งแต่ภายนอกเลยเนาะ
ใช่ตั้งแต่ภายนอกสวยมาก
อืมภายในอ่ะแปลนอ่ะเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมือนที่อื่นเท่าไหร่
อืม
แบบส่วนใหญ่ที่อื่นเท่าที่เราเห็นนะโครงการก็เปิดเข้ามาจะเป็นห้อง living room เลยนั่งเล่นเลยเหมือนแบบไม่ใช่พื้นที่
ห้อง living room
private ใครเปิดประตูบ้านก็จะเจอเลย
ใช่แต่นี่รู้สึกว่าแบบบางทีเรานั่งดูทีวีอะเรากำลังแบบ ก่ายเกยด้วยความท่าสบายอะแต่ว่าเอ้ยอยู่ๆมีใครเข้ามาเราก็จะแบบเอ้ยอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าของเราเหมือนเราจะกั้นโซนไว้อันนึงว่าเฮ้ยมีคนเข้ามาแล้วก็จะมีการเตรียมตัวเกิดขึ้นว่าใครเข้ามาอะไรเงี้ยเออก็เลยรู้สึกว่าแปลนเลิศ
อืม อืม อืมอืม แล้วก็เอิร์ธเอิร์ธชอบนี่ข้างหลังเนี่ย ห้องครัว
เออ
ชอบที่มันแบบเป็นกระจกอ่ะคือทุกครั้งที่นิ้งทำกับข้าวนิ้งไม่ได้หายไปไหนอ่ะคิดถึงไง
อุ๊ย
คือทุกครั้งที่นิ้งทำกับข้าวนิ้งไม่ได้หายไปไหนอะทำใจไม่ได้อะ
ไม่ฉันมองอยู่จ้าว่าเล่นเกมถึงไหนแล้ว
<laughs> เออใช่มันแบบมันทำให้พื้นที่ทั้งหมดเราเหมือนอยู่ด้วยกันในบ้านทำ activity ด้วยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วประสบการณ์ที่ผ่านมาคืออยู่คอนโดมาปีละที่อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วแบบพอจะปีครบปีหนึ่งรู้สึกเบื่อเบื่อห้องนั้นอะไรเงี้ยด้วยความที่มันเล็กด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเบื่อง่ายแต่พอเป็นบ้านอะนี่อยู่มาสองปีแล้วมันไวมากเลยนะทุกคนแบบเฮ้ยอยู่สองปีแล้วยังไม่เบื่อเลยอะไรอย่างเงี้ยมาอย่างต่อไปภูมิใจมากคือห้อง
อืม ใช่ ใช่ใช่
walk-in closet ที่คุณเอิร์ธเขาคิด
อุ้ย
เพราะไลฟ์สไตล์เราอะเป็นคนที่จัดการเสื้อผ้าได้แย่มาก ก็คือแบบว่ามันไม่ค่อยมีเวลาเนาะแบบมาจัดการเก็บอะไรให้มันเข้าที่อะเพราะฉะนั้นห้องเสื้อผ้าเราอะเรามีห้องนึงไว้สำหรับแบบเนี่ยแหละเสื้อผ้าฉันที่มันจะต้องมีที่อยู่อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าได้ใช้งานจริงได้เป็นสัดส่วน
อืม
เพราะว่าถ้ามันเล็กหรือว่ามันไม่มีที่อยู่อะก็คือมันจะต้องวางพาดบนนั้นพาดบนนี้ไม่ได้ถูกการแบบเป็นที่ทางของมันอะไรเงี้ย
พอทุกห้องมันถูกการใช้งานอย่างสมควรของมันแบบว่าอ่ะสมมุติเราสองคนยังไม่ได้มีลูกแต่เราเตรียมห้องนี้ไว้เป็นห้องลูกเลยอ่ะสุดท้ายพอมันเก่ามันไม่ได้ใช้งานอ่ะมันจะกลายเป็นห้องมันจะโทรม
อืม ห้องเก็บของอืม
มันจะกลายเป็นห้องเก็บของแต่ตอนเนี้ยเราอ่ะพยายามจะดีไซน์ทุกอย่างให้นึกถึง activity จริงๆของเราสองคน
แล้วสุดท้ายพอคิดอย่างนั้นจริงๆอะเราได้เดินไปใช้งานมันได้จริงๆ
อืม ต้องชมนิ้งด้วยเพราะว่านิ้งคือสุดยอดนักซื้อตู้
<laughs> เออนี่
มันเลยทำให้บ้านไม่รกอันนี้พูดจริงๆก็ยังยืนหยัดเรื่องนี้อยู่อ่ะ
ใช่ แล้วถ้าใครทำตู้นะนี่รู้สึกว่าอย่าทำเป็นบานกระจกเพราะมันจะทำให้มันรกตาเพราะว่าของข้างในเรามันรกอยู่แล้ว
อืม
สิ่งของแต่ละอย่างสีมันคนละสีมันไม่มีทางคุมโทนได้แล้วก็เอาใช้ตู้บานทึบปิดเข้าไปแต่ยกเว้นจะเป็นพวกแบบกระเป๋าที่มันจะต้องเก็บรักษาอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ต้องทึบเพราะว่าไม่งั้นกระเป๋าอาจจะพังได้
มันอับ
ตอนแรกกับบิวตู้มาฉ่ำมากพออยู่ใช้งานจริงตู้ไม่พอค่ะ
อืมอืม
ทุกวันนี้แบบตรงไหนว่างที่จะมีตู้ได้อีกไหมคืออยากเอาตู้เข้าไปอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าของมันเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆไม่รู้ว่ามันทำได้ยังไงอะอยากเอาออกไปให้หมดตอนเนี้ย
อืม อืม
<laughs> รู้สึกว่า อยากเคลียร์ของออกไปมากอะ
แล้วก็เชื่อคำที่เขาว่ากันว่าไม่ต้องซื้อของจัดเต็มขนาดนั้นเพราะว่าพอเราอยู่ไปปีสองปีของมันจะเยอะเอง
อืม ใช่ ทริคในการทำให้บ้านไม่รกนะ คือของทุกที่มันต้องมีที่อยู่ อือหือคำคมปะ
ใช่ เฮ้ย <laughs> จริงจริงจริง
คือ แกเรื่องจริงนะ แม้กระทั่งอะไรรู้ไหม ไอตัวฟอกกี้ฉีดทำความสะอาดโต๊ะกินข้าวอ่ะ นางก็ยังจะต้องมีที่อยู่ของนางนะ คือแบบถ้าเพื่อนๆฉีดเสร็จปุ๊บแล้ววางอ่ะ
อืม
มันก็คืออารกแล้ว คือเราอ่ะพยายามเคลียร์บ้านเราให้มันโล่งๆตา
ใช่
เพราะว่ามันจะทำให้สบายหูสบายตาเนาะเวลาอยู่บ้านอะไรเงี้ยอืม
อืม แล้วก็อันนี้ก็ชื่นชมนิ้งอีกเรื่องหนึ่งเหตุผลที่บ้านเรามันดูสะอาดเพราะว่านิ้งอ่ะจัดเรื่องของตัวไฟอ่ะไว้ทุกตำแหน่งของมุมบ้านมันจะดูรกมากเลยนะลองคิดภาพว่าปลั๊กมันมีแค่จุดเดียวแล้วต้องเชื่อมต่อปลั๊กสามตามันจะทำให้อีสายเนี่ยมันจะระโยงไปกลางบ้านแต่ว่านิ้งอ่ะเป็นคนแบบขอให้
อืม เออ เลยอยู่ในยาง
อินทีเรีย แบบตรงนี้ต้องมีปลั๊กตรงนี้ต้องมีปลั๊กตรงนู้นต้องมีปลั๊กมันเลยทำให้ทุกมุมขนาดเอาจริงนะแค่ช่องหนึ่งช่องอ่ะ
มีปลั๊ก เออ อืม
ปลั๊กนิ้งยังคิดหนึ่งสองฝั่งเลยอ่ะ
เออ มันต้องจินตนาการจริงๆนะ แบบตอนทำปลั๊กอะ
ใช่
เพราะว่ามันทำแล้วทำเลยอะ
แล้วไม่พอข้างใต้เปิดตู้ข้างก็ยังมีปลั๊กคือปลั๊กเยอะมากแต่ว่ามันคุ้ม
อืม ใช่ตอนนั้นอะนิ้งคิดถึงขั้นว่าดิฉันจะไดผมตรงไหน เพราะว่าถ้าไดผมตรงไหนอยากให้มันมีแบบตะกร้าเก็บที่ไดผมให้มันแบบปลั๊กตรงนั้นแล้วมีตะกร้าตรงนั้นให้มันไม่ต้องระโยงแบบลากยาวแล้วมันรู้สึกรกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกวันนี้บ้านจะหายรกได้ถ้ามีคนทำความสะอาดค่ะ
อืม เขาทำงานบ้านคุณทางเงิน
โอเคครับ <laughs> เป็นพ่อบ้านแบบเต็มตัว
เป็นพ่อบ้านเต็มตัวเออเราว่าเราว่าเรื่องนี้มันก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องดีไซน์เรื่องอะไรหรอกแต่ว่า
เออ มันเป็นนิสัยการอยู่
มัน เออมันจะทำให้บ้านน่าอยู่ขึ้นถ้าเกิดเราเก็บทุกที่อย่างที่นิ้งว่าเก็บทุกที่ให้มันมีที่อยู่อะแล้วเราใช้เสร็จเราเก็บเข้าที่เดิม
อืม เออ
ที่เราเซ็ตกันไว้
อ๋อ ใช่อ่ะอันนี้เริ่มว่ากันแล้ว แต่ว่าสิ่งที่นิ้งอยากทำเพิ่มนะถ้าเกิดแบบอนาคตมีบ้านหลังใหม่อะไรเงี้ยอยากทำแบบตู้ที่ไว้เก็บสำหรับของไปรษณีย์มาแล้วเรายังไม่แกะอะ
<laughs>
ด้วยความที่เราทำอาชีพแบบ influ ที่รีวิวของหรือนักช้อปปิ้งออนไลน์อะไรเงี้ยรู้สึกว่าอยากมีพื้นที่ตรงนั้นให้พัสดุฉันอยู่จังอะไรเงี้ย
เพราะว่าบางทีเรายังไม่ได้มีเวลาในการแกะหรืออะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันรกมากอะทุกคนแบบเปิดประตูบ้านมาพัสดุก็คือเยอะมากแล้วมันกองอยู่กันเป็นอย่างนั้นอะจริงๆทุกบ้านควรมีห้องเก็บของเว้ยเอาจริงปะแบบจริงจังเออ
อืม กอง อืม แบบจริงจังแบบใหญ่อะไม่ใช่ห้องใต้บันไดที่เล็กๆอะอันนั้นมันใช้งานไม่ค่อยได้จริงนะเอาจริงๆแล้วอะ
อืม ห้องเก็บของในที่นี้ก็คือแบบเก็บพ็อปคริสต์มาสที่มันแบบไม่รู้จะไปไว้ไหนเก็บเครื่องดูดพรมที่มันนานๆใช้ทีหรือว่าฮูลาฮูปที่ซื้อมาแล้วใช้แป๊บเดียวแล้วเก็บอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีของจิปาถะที่รู้สึกว่ามันไม่มีที่อยู่ของมันอะ
อืม ถ้าเกิดภาพรวมของความประทับใจนะอย่างที่นิ้งว่า บ้านหลังเนี้ยอยู่มาสองปีแต่ไม่รู้สึกเบื่ออันเนี้ยอันนี้ชื่นชม อินทีเรีย แหละเอิร์ธเอิร์ธว่าการดีไซน์กับเรื่องสีมันถูกจริตอืม
อืม มันถูกจริตเรา อย่างนิ้งกับพี่เอิร์ธอะรู้สึกว่าชอบอะไรที่มันโค้งๆที่มันดูอบอุ่นอะความอบอุ่นความแบบน่ารักมันจะอยู่ในตัวเราตลอดเวอะนึกออกปะเออเพราะฉะนั้นบ้านเรามันมีความโค้งมีความอุ่นก็เลยรู้สึกว่าเออชอบอะรู้สึกสบายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม แนวตัวบ้านของเราเรียกว่า Art Deco
อืม
ใช่ก็เผื่อแบบว่าจะไปหาเป็น inspire เนาะแบบโค้งๆไม่เท่ากันดูแล้วแบบดูแล้วมันมันไม่เบื่อจริงๆนะแล้วก็ข้อดีของมันคือมันโค้งจนเกิดอุบัติเหตุบ่ได้อะนึกภาพออกว่ามันไม่มีจุดชนอะ
ก็ประมาณนี้ อ๋อ บ้านดิฉันจะเกิดอุบัติเหตุตลอดเวลาคืออะไรรู้ไหมเก้าอี้โต๊ะกินข้าวค่ะอันนี้คือขอรีวิวตามตรงคือความที่มันดีไซน์ฉีกแปลกแหวกแนวคือขาโต๊ะมันจะกางออกอย่างเงี้ยแล้วกางออกข้างหลังอะทุกคนที่มาบ้าน
<laughs> อ๋อ เรื่องเดียว จริง อืม
Ning Arisa เอิร์ธยามาโมโต้คือจะต้องเดินเตะพึกแล้วโอ๊ยอ้อ
นึกภาพออกไหมเตะเข้าล่องนิ้วอ่ะมันมันที่สุดแล้วนะ
อย่างเงี้ย ใช่แล้วทุกคนแบบว่าเจ็บมากคนที่โดนเยอะที่สุดคือคุณแม่พี่เอิร์ธค่ะแล้วดิดิฉันก็คือคุณแม่ขอโทษค่ะคุณแม่เจ็บไหมคะแต่ทำอะไรไม่ได้เลยทุกคนแบบเตะแล้วเราก็จะแบบบอกเป็น
<laughs> จริง
keyword เสมอว่าอ่านี่ถึงบ้านนิ้งละ
ถึงละ
คือถ้าใครไม่เตะอ่ะยังไม่ถึงแต่ถ้าใครเตะอ่ะถึงเออแบบเรื่องดีไซน์อะไรต่างๆก็ต้องลองนึกถึงอุบัติเหตุด้วยแต่บางทีมันก็นึกไม่ถึงอ่ะเราก็ซื้อเพราะดีไซน์อ่ะบางทีอ่ะ
เออ นึกไม่ถึงจริง ใช่แล้วก็โต๊ะกินข้าวเพราะว่ามันมันเกิดอุบัติเหตุบ่อยเพราะว่าพอห้อง living room ของเรามันรวมโต๊ะกินข้าวด้วยอ่ะมันเลยทำให้ทุกคนจะเดินใช้พื้นที่ตรงนี้บ่อยมันเลยเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายแล้วดันว่าดีไซน์อ่ะมันส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุได้อ่ะนึกออกไหม่
อืม ใช แต่เปลี่ยนไปได้มันแพงค่ะ
จริงแล้วมันสวยด้วยอ่ะ
มาส่วนของความพังที่ทำแล้วพังในบ้านเราบ้าง
พังยับอันนี้ให้เลยอ่ะอันนี้พูดกันตามตรงเลยนะว่าพื้นที่โซนที่เราซื้ออ่ะเป็นพื้นที่โซนที่พื้นอ่ะทรุดเยอะมาก
อืม อืม
พอพื้นทรุดเยอะอ่ะเราอยู่สองปีอ่ะเชื่อปะแค่ลานซักล้างอ่ะ
สิบเซนติเมตร
ทรุดสิบเซนทุกคนมันเยอะมากเลยในการที่มันจะทรุดขนาดนั้นเพราะฉะนั้นรอบบ้านเราพังมาก
ใช่ การมีบ้านหลังนึงนะคะ มันจะต้องแบบมีเงินจำนวนหนึ่งมากๆในการแบบสำรองการซ่อมอะไรอย่างเงี้ยเออคือแบบมันไม่ได้แค่ซื้อจบนะ
อืม
มันมีแบบจิปาถะเยอะมากแบบค่าใช้จ่ายที่เรานึกไม่ถึงอะ
เอาจริงๆเราเรารู้สึกว่าคนซื้อบ้านจะเครียดเพราะสิ่งพวกนี้แล้วถ้าไม่ทำอ่ะมันจะทำให้บ้านมันโทรมและเก่าเร็วอืม
แต่นี่ความนิ้งเอิร์ธอะก็คือแบบเออมีอะไรก็ต้องทำต้องซ่อมอะไรเงี้ย
อืมอืม ใช่คือพยายามจะเลือกจุดทำที่คิดว่ามันจำเป็นแล้วมันเกิดปัญหาจริงๆอะไรเงี้ย เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอดินมันทรุดเราก็เลยต้องลงเสาเข็มเพิ่มไม่อย่างนั้นอ่ะพื้นที่อ่ะนอกจากไม่ได้ใช้มันพังอ่ะมันทำให้บ้านมันดูโทรมหนักเข้าไปอีกก็เลยแบบคุยกันแล้วว่าต้องลงทุนแหละเนาะมันก็ต้องลงแหละ
อืม ใช่ อืม ใช่ อย่างต่อไปก็คือสวนสวนที่ไม่มีอยู่จริง
<laughs> เฮ้ย อย่าอินอย่าอิน
คือใครที่มีจินตนาการนะคะว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะซื้อเก้าอี้มานั่งจิบชาดริบกาแฟร้อน เมืองไทย
<laughs> แล้วตอนเย็นอะ
ตอนอย่างยุ่ง
<laughs>
มันไม่มีอะไรเลยประเทศไทยนิ้งอยู่บ้านหลังนี้นะขนาดอยู่ในร่มเยอะนะกะขึ้นแล้วค่ะส่องกระจกแล้วอะไรวะเนี่ยมันมาตอนไหนคือแดดประเทศไทยคือที่สุดที่หนึ่งเพราะฉะนั้นนะสวนเป็นอะไรที่ลำบากใจมากเพราะว่ามีทั้งค่าดูแลต้องมีคนสวนต้องมีตัดต้นไม้รดน้ำแล้วพออยู่ๆหน้าฝนน้ำเยอะดินกระจุดกระจายขึ้นมาต้นไม้ตายบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบถ้าเป็นไปได้ก็คือทำให้สวนมันน้อยที่สุดอะแต่มันพอมีอยู่บ้างให้ชุ่มฉ่ำใจอะมีได้แต่ว่าถ้าจะเป็นสวนอังกฤษแบบจริงจังมีต้นนั้นต้นนี้นิ้งรู้สึกว่าจะต้องมีกำลังทรัพย์มีเงินแล้วก็มีไว้ตั้งโชว์ใช่
อืม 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 ในการบูรณะมันอะ ที่เราอะจำเป็นต้องมีสวนอะเพราะว่าอะอย่างเราสองคนมีน้องหมาอย่างเงี้ย
เออก็ปล่อยให้นางไปทำธุระไปฉี่อะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ใช่ถ้าเกิดคิดจะแบบหุยเราชอบความเขียวแล้วรอบบ้านเราเป็นสวนเราพูดตรงๆว่ามันแอบเสียดายพื้นที่
แต่ก็ถ้าเขาชอบปลูกต้นไม้ก็อาจจะเป็นไลฟ์สไตล์แต่ละคนไปแต่ว่าสำหรับนิ้งกับพี่เอิร์ธรู้สึกว่าสวนอะมันทำให้เราแบบมีอะไรจุกจิกมากแล้วก็มีการกลัวงูแบบพวกสัตว์อันตรายก็แอบกลัวเหมือนกัน
มันก็มันก็ไม่ได้ผิดใช่ อืม
ต่อไปที่เราเจอเลยก็คือเรื่องช่างจะบอกเลยนะว่าในชีวิตเราอ่ะจะต้องวนเวียนกับอะไรบ้างรู้ไหมคือเรื่องไฟ เรื่องแอร์เรื่องบ้านที่มันรกหลังคาจะรั่วไหมวะสิ่งที่เรามองไม่เห็นอยู่ข้างบนอะไรเงี้ยในชีวิตเราจะวนเวียนอยู่แค่เนี้ยมันจะแบบอยู่ๆวันนึงแบบไฟเปิดไม่ติด
จริง อืม อืม
ตรงโรงรถแล้วแบบเราจะทำยังไงพี่เอิร์ธก็ไม่ใช่ช่างไฟไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยทุกคนจะต้องเป็นการไฟฟ้านึกออกไหมคือจะไปทำเองมั่วซั่วก็คือช็อตมันมันอันตรายมากนะแบบอย่าไปหาทำถ้าเกิดเราไม่มีความรู้เพราะว่านิ้งอะยอมรับเลยนะเพราะว่าเจอช่างมาหลายรูปแบบมากเรารู้สึกว่าคำว่าช่างอะมันจะต้องคนที่มีความรู้หรือประสบการณ์หรือเชี่ยวชาญทางด้านนั้นอะมันถึงจะแบบทำให้บ้านเราเสร็จจบแล้วไม่ต้องมีปัญหาเยอะอะ
แล้ว ใช่ใช่มันอันตรายมาก ใช่ อืม เราจะพูดอย่างนี้แล้วกันว่าปัญหาช่างเอาเอาแบบง่ายๆเลยอะเราก็เป็นคนหนึ่งที่อยากหาช่างที่ราคาถูกที่สุดเพื่อมาแก้ปัญหา
อืม เออ
แต่มันดันเกิดปัญหาต่อเนื่องถ้าเกิดสมมุติว่าช่างถูกเขาจะไม่ได้ลง detail อย่างเช่นนะ
เขาเป็นช่างชาวบ้านอะ
ใช่ใช่อย่างเช่น
เป็นช่างแบบงานคราฟต์
ถูกเชื่อปะแค่ตัวแอร์อะเราเคยเกิดปัญหาน้ำรั่วซึม
อืม
เราโละ built-in ที่เราทำมาเยอะๆทำใหม่หมดเลยอะ
ใช่ก็เลยแบบเริ่มคุยกันแล้วว่าเฮ้ยเราไม่ใช่แค่เอาแค่ราคาที่มันถูกที่สุดนะเราควรเอาช่างที่มีคุณภาพและมีความรู้อะก็เลยรู้สึกว่าเพื่อนๆไปโหลดแอปคิวช่างมานะอันนี้คือช่วยชีวิตของคนที่มีบ้านจริงๆจากประสบการณ์เลยนะเพราะว่าเขารวบรวมเนี่ยเปิดในแอปไปอะก็จะมี
อืมอืมอืม จริง อืม อ่ะนี่
ทั้งทำความสะอาดปรับอากาศเครื่องซักผ้างานหลังคาฝ้างานไฟฟ้าพื้นผนังโรงรถและกันศาสตร์คือมีมากกว่านั้นอีกอะเปิดเข้าไปเนี่ยเยอะมากเดี๋ยวแคปให้ดูคือขอบคุณคิวช่างอะที่เขามีแอปเนี้ยคือมันตอบโจทย์คนมีบ้านจริงๆอะ
อืมอืม <laughs> เออ เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เอิร์ธกล้าพูดได้ว่าเอิร์ธกับนิ้งดูแลบ้านดีมากเลยนะดูแลแบบว่าทำความสะอาดดูทุกจุดทุกมุมอ่ะยังเกิดปัญหาเยอะมากๆเลยอ่ะแล้วการที่เราก็เรียกช่างแบบว่าช่างทั่วไปที่เข้ามาทำแล้วมันก็กลายเป็นว่า
อืม
เหมือนซ่อมแบบคล้ายๆแบบ
ผักชีโรยหน้ามันต้องคำนั้น
เออผักชีโรยหน้าละกันมันไม่ได้แก้ที่ตรงจุดอ่ะมันแก้ยุกแก้ยิกเออรู้สึกว่าต้องเอาช่างที่มีคุณภาพแล้วก็ได้รับมาตรฐานอ่ะอันเนี้ยเราว่า
แล้วแล้วเราเหนื่อยจิตด้วยถ้าเราเจอช่างที่ไม่ดีแต่ถ้าอย่างที่นิ้งทำกับคิวช่างอะถ้าเกิดแบบทำไม่ดีไม่เนี้ยบเราก็สามารถแบบคุณต้องมาแก้นะแต่ว่าเท่าที่ทำก็คือไม่เคยมี
work อืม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  หน้าฝนหน้าฝนเนี่ยบันเทิงที่สุดสำหรับคนมีบ้านเออพูดเลย
ใช่หน้าฝนเนี่ยจะทำให้เรารู้ปัญหาตั้งแต่ยันพื้นยันหลังคายังเพดานเขาจะเผยออกมาว่าบ้านเรามีเกิดเหตุอะไรบ้าง
อืมอืมอืม
เพราะหน้าฝนล่าสุดที่ผ่านมา
ได้ยินเสียงน้ำอยู่บนหลังคาเรียกคิวช่างเลยเพราะว่าเอิร์ธอะกลัวมากถ้าเกิดสมมติว่าน้ำรั่วที่หลังคาปัญหามันเยอะมากเลยนะ
ใช่บ้านเก่าคุณอะ
ที่รักคือ
ที่มันคือพอมันรั่วแล้วมันจะเป็นวงวงเหลืองๆอะ
ใช่ โอ้โหหนักมากแล้วแล้ว
แล้วแก้ปัญหายากมากเลยนะ
ใช่ก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยอันนี้อันนี้ต้องให้ช่างมาดูเท่านั้นนะไอเราสองคนจะไปนั่งปีนดูหลังคามันก็ไม่ใช่นึกออกไหม
วันนั้นก็คือเรียกพี่คิวช่างมาก็คือเพิ่งรู้ว่าในบริการคิวช่างเขามีงานหลังคาด้วยอะไรเงี้ยเออก็ให้คนที่มีความรู้ผู้เชี่ยวชาญให้เขาขึ้นไปดูดีกว่าก็ปรากฏว่ามโนจิ
อืม อืม จริง มโนจริง
ส่วนปัญหาที่เคยเจอก็คือเรื่องไฟพอมันเกิดปัญหาไฟจริงๆอ่ะคือมีวันหนึ่งอยู่ๆ
เบเกอร์ตัด
เบรกเกอร์ตัดแล้วคือเปิดไฟอะไรก็คือไม่ติดลองเปลี่ยนหลอดลองเช็คกันแล้วก็คือไม่ได้จนเรียกพี่คิวช่างมาปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคะอยู่ๆไปเป็นปัญหาที่สวนคือทำสวนแล้วเหมือนไอ้ปลั๊กตรงสวนมันจมอยู่ที่ดินอะ
ใช่ อืมอืม
เหมือนสายไฟมันอยู่ที่ดินอะ
แล้วมันเปิดอยู่ตลอดแล้วกลายมันมันช็อตพอเราเข้าใจว่าไฟมันดับที่โรงรถเราก็เลยไปซื้อตัวไฟมาเปลี่ยนตัวตัวห่ลอดอะซื้อมาประมาณแปดอันเพราะว่ามันดับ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 หมดเลยอะ
ใช่ ใช ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าปัญหามันไม่ได้ตรงนั้นปัญหามันอยู่ตรง่นี้ช่างมาบอกก็คือจบก็แค่นั้นเองถ้าเกิดเราเรียกคิวช่างตอนนั้นมาเราอาจจะไม่ต้องมานั่งเสียเงินอะไรแบบเนี้ย
<chuckles> ใช เออ ใช่ ต่อไปเลยต่อไปเลยคือเรื่องแอร์
อืมโอ้โห
คือพอด้วยความที่เราอะทำงานอยู่ที่บ้านกันทุกวันใช่ไหมคะคือกลายเป็นว่าแอร์บ้านเราอะเปิดทุกวันแล้ววันนั้นอะกลายเป็นว่าอยู่ๆแอร์รั่วน้ำแอร์รั่วหยดตึ้งตึ้งตึ้งแล้วก็แบบเอาอีกแล้วแอร์รั่วอีกแล้วก็เลยเรียกคิวช่างนะคะได้คิวเร็วที่สุดมาช่วยแก้ปัญหาก็คือว่าวันนั้นต้องถ่ายงานไปแล้ว
อืมอืม อืม อืม
ช่างแอร์ก็คือมาทำให้เลยแบบรวดเร็วปรากฏว่ารูตันแบบเป็นเมือกออกมาเลยอะก็เลยรู้สึกว่าผูกพันกับคิวช่างมากเพราะดิฉันเนี่ยใช้บริการบ่อยมากอีกอันนึงที่สำคัญเลยเรียกทุกอาทิตย์คือทำความสะอาดนี่รู้สึกว่าเฮ้ยเขามีทำความสะอาดแล้วเพราะว่าใช้บ่อยไงก็เลยเรียกแม่บ้านมาทำความสะอาดคลีนบ่อยเพราะว่าบ้านอะพอมันสเปซมันใหญ่ใช่ป่ะเราทำคนเดียวหรือสองคนอะมันไม่มีทางสะอาดเลยอะทุกคนเราพยายามแล้วอะบอกพี่ว่าโอเคจับมือกันแล้วบอกว่าตั้งใจหาเงินแล้วไปให้คุณแม่บ้านที่เขาแบบสะอาดกว่าเราอะ
อืมอืม
เคลียร์ดีกว่าอะไรเงี้ย
เป็นแบบว่าทำความสะอาดใหญ่แล้วกันอย่างเช่นงานกระจกงานชักโครกงานอะไรที่มันเป็นงานใหญ่จริงๆอ่ะก็คือจะให้แม่บ้านทำแต่ว่าส่วนอื่นๆอย่างนิ้งก็ดูแลเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบว่าเราดูแลกันได้ในทุกๆวันก็จะดูแลกันเอง
อืม งานชักโครก อืม พอแม่บ้านเขาอ่ะเขามีอุปกรณ์ที่ครบกว่าเราอ่ะเขามีแบบมาเป็นกระเป๋าแล้วคือกระเป๋าโดเรมอนอ่ะ คือเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อให้รกบ้านนะ ก็คือให้คุณแม่บ้านเนี่ยที่เขาแบกกระเป๋าอันใหญ่ของเขามาที่มีทุกอย่างเนี่ยมาทำความสะอาดก็คือครบจบที่คุณแม่บ้านคิวช่างคือปังจริง
จริง และเร็วด้วยเราว่าเราว่าอาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้งไปโหลดไปโหลดแอปคิวช่างเลย
เชื้อโรคมันจะอืม
อันนี้ดีนะ คือครบวงจร รับรองว่าไม่ผิดหวังใช่
แต่เมื่อกี้พอนิ้งพูดถึงเรื่องแอร์หรือเรื่องอะไรเงี้ยเราอ่ะนึกนึกขึ้นมาได้หนึ่งเรื่องอันนี้อยากให้ทุกคนใส่ใจกับเรื่องนี้มากคือรู
อืม
service ช่อง service ของการทำ built-in นะอันนี้เผื่อเอาไว้ว่าใครจะทำบ้านเราแนะนำว่าทุกจุดที่
อืม
built-in อ่ะควรคุยเรื่องทั้งแอร์ทั้งไฟสายไฟทั้งอะไรเงี้ยต้องมีรู service
มีช่อง service
ช่อง service เท่านั้นไม่งั้นอ่ะมันจะต้องโละ built-in เราทิ้งหมดเลยเว้ยเพื่อน่มันควรจะ
ใช แล้วช่างที่
มาก
built-in ให้เราเขาไม่มาทำให้เราเล็กๆน้อยๆหรอก คือแบบเราควรคิดเผื่อช่อง
ๆใช่
service จริงๆ แล้วก็ถ้าใครที่ใช้แอร์ทุกวันนะคะ
ใช่
ควรล้างแอร์ทุก สี่ เดือน หรือ หก เดือนน่ะ ก็คือต้องล้างอ่ะ เพราะว่าไม่งั้นนะ น้ำแอร์รั่ว แล้วก็ค่าไฟก็แพงด้วย
แต่ถ้าทุกเดือนที่เกี่ยวกับแอร์เอาไอไอตัวแผ่นกรองอะฟิลเตอร์มาล้างมันช่วยได้เยอะมาก
ไอ้ฟิลเตอร์ เป็นไงล่ะ มีบ้านจุกจิกไหม เป็น feel ความในใจ
จกใส่
เป็น feel อยากมาระบายให้ฟัง อย่างที่บอกเข็ดหลาบกับงานช่างมาก พอทำอะไรแบบเนี้ยที่มันไม่ได้มาตรฐานอะเราจะเจอทั้งช่างที่ทิ้งงาน ช่างที่ทำงานไม่เนี้ยบ ช่างที่ไม่มีความรู้จริงๆ
จริงคือช่างทำงานไม่ละเอียดอะ
ช่างที่อะไรอีก เออคือ
แล้วมันเกิดปัญหาในอนาคต
เราจะเจอแบบเนี้ย ซึ่งนิ้งอะรู้สึกว่านิ้งไม่อยากเจอช่างแบบเนี้ย เออ เพราะว่ามันจะทำให้เราอะจิตตกแล้วเราแบบอยู่ไม่สุขอะ
แล้วตะลึงไหมคิวช่างมาตะลึงไหมที่ยกขยงมา
ตะลึง คือโอ้โห คุณพี่ พี่มากี่คนคะ แล้วงานไวมากงานเนียบมากทุกคน
จริงจริง
อันนี้นิ้งพูดจริงๆนะ รีวิวจากใจเลย ไอ้ที่เขาทำตอกตึงตังตึงตังเนี่ย แค่ไม่กี่วันน่ะ เขาทำงานเร็วมาก แล้วทุกคนดูดี ฉันไม่เคยเห็นช่างที่ดูดีขนาดนี้แบบอันนี้พูดจริงๆขอแวะแซว คือทุกคนมาแบบดูดี ดูแบบบ้านฉันดีแน่จริงนะเว้ย
เออเออความรู้สึกมันช่วยเรื่องความรู้สึกแล้วเราคุยกับช่างคนไหนทุกคนก็สามารถให้ข้อมูลเราได้หมดเลยว่า
ได้หมด
เขามี schedule ทุกอย่างวางแผนมาให้เราเลยว่าวันนี้เขาจะต้องเสร็จอะไรวันนี้เขาจะต้องทำอะไรมา
ใช่ แล้วเขาเป็นระบบมาก คือพอรู้ว่าจะมาต่อเติมใช่ก็คือแบบเออต้องขอโครงการนะ ต้องบอกให้เราไปโคกับโครงการ ต้องบอกทั้งทะเบียนรถช่าง ทั้งบัตรประชาชนของช่างทั้งหมดที่จะต้องเข้ามาคือเนียบมาก
อืม
เราไม่ต้องทำอะไรเลย คือเขาจัดการวางแผนวางแผนมาให้เลย แล้วทำงานเร็วดี คือ protect พื้นเราให้อย่างดีอะไรเงี้ย
อุ๊ยอันนี้เรื่องนี้ชอบจริงๆชอบมาก
แล้วทำความสะอาดให้ดีมาก คือบ้านเราอยู่สภาพไหนใช่ปะเก็บเนี้ยบหลังจบมาคือเนี้ยบมาก อันนี้คือแบบชื่นชมเลยแบบสะอาดเนี้ยบทุกคนดี
อืม
อันนี้โหลดมาเหอะ อันนี้จริงๆ อันนี้จริงๆแบบจากใจ
นิ้งไม่ชอบทำบ้านใหม่บ่อยๆ เพราะว่าคือบางทีอ่ะอย่างที่เห็นว่าเราเพิ่งทำสวนทำอะไรกันมาแล้วพอถ้าเกิดต้องทำงานใหญ่อ่ะสวนที่เราทำมันจะพัง
อืม อืม
พี่เขาจะชอบพูดกับเราว่า พี่จะทำทุกอย่างให้กลับมาเหมือนเดิมแต่พี่ขอแค่อย่างเดียวคือเรื่องหญ้าพี่อาจจะให้กลับมาไม่ได้แต่
ใช่ แต่เราเข้าใจเรื่องนั้นอืม
ใช่ใช่เรื่องนี้ก็เข้าใจแล้วเขาก็จะยืนยันมันทำให้ความรู้สึกของเราอ่ะมันดี
มันฮิวใจเจ้าบ้านมาก
ใช่
อืมหลังจากที่เราลงเสาเข็มไปแล้วเราก็มีทั้งลงข้างหลัง
อืม
หลังบ้านนะคะแล้วก็ทำตัวกันสาดขึ้นมาด้วยเป็นวัสดุ
อืม ชินโคไลท์
ใช่ติดตั้งโดยคิวช่างนะคะอันนี้ก็คือบ้านข้างในของเรานะคะเปิดออกมาก็จะเป็นที่เราต่อเติมแล้วก็ลงเสาเข็มไปดูดิได้บริเวณบ้านคือเพิ่มขึ้นมาเลยอะเราดูมีพื้นที่มากขึ้นมากกว่าสนามหญ้าพร้อมกับหลังคาแบบนี้ เฮ้ยมีคน มีคนเถอะบ้านใหม่ค่ะมีคนแซว ข้างบ้านอยากทำตามมากข้างบ้านคืออยากทำก็คือเอามาตากผ้าได้เลยแบบนี้ซึ่งแผนที่นิ้งกับพี่เอิร์ธวางไว้นะคะคือเราอะตั้งเสาทุกคนเห็นปะคือเรามีเสาตั้งขึ้นเพื่อในอนาคตอะเราสามารถกั้นห้องเพิ่มได้อีกเห็นไหมความคุ้มค่าอยู่ที่ไหน ningarisa อยู่ที่นั่นคือทำทั้งทีอะคือมีการวางแผนเกิดขึ้นถ้าใครอยากรอดูตอนกั้นห้องนะคะก็เตรียมติดตามเพราะว่าตอนนี้เราอยากได้แบบ feel นี้ก่อนเป็น feel แบบเออใช้แบบ outdoor ไปก่อนแล้วก็ในอนาคตอยาก indoor ก็ค่อยมาต่อเติมได้ที่หลังเพราะว่าลงเสาเข็มไปแล้วก็ต้องใช้คุ้มปะ แล้วส่วนโรงจอดรถเนี่ยก็คือดำปื้ดสกปรกคือแบบมันเป็นจากช่างเก่าที่มาบิ้วงานบ้านเราแล้วเขาทำเละด้วยแล้วก็ผ่านการใช้งานด้วยแล้วก็เลยโอเคไหนๆก็ทำแล้วบ้านจัดเต็มขนาดนี้ก็เลยทำโรงรถไปด้วยแล้วก็ไปปูกระเบื้องนะคะกระเบื้องก็คือเลือกมาแบบเอาให้มันจบอะนี่เสร็จแล้ว
อืม อืม
เฮ้ยโรงจอดรถบ้านเราคือสวยมากที่สุด
เฮ้ย
ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะจากภาพที่เพื่อนๆเห็นว่ามันแบบด่างดำแบบน่าเกลียดอะตอนนี้เหมือนได้บ้านใหม่เลยเนาะที่เราเลือกนะคะเป็นแบบ อาร์ สิบ ความหยาบอะก็คือจะไม่ค่อยลื่นนะคะแล้วก็เราอะลงทุนกับแผ่นกระเบื้องมากเลือกอันที่วัสดุมันดีที่สุดคือแบบรองรับน้ำหนักรถยนต์ได้แบบไม่ไม่แตกหักเนาะ
ใช่ เขาเขาอยากนอนตรงนี้เลย คืนนี้ขอนอนที่ลานจอดรถได้ไหม เฮ้ย
หุย
เหมือนโดนไล่ออกจากบ้านเลยอ่ะ
คือทำทั้งที่อ่ะอยากจะบอกว่าควรลงทุนทั้งช่างทั้งวัสดุเพราะว่าเราเสียเงินตรงนี้เราว่าสูงใช่ไหมยังไม่เท่าว่าทำถูกแต่ว่าต้องไปซ่อมที่หลังอ่ะอันนี้เสียแพงกว่าเดิมอีกก็เลยรู้สึกว่าควรลงทุนกับทั้งช่างแล้วก็วัสดุ
อืม ใช่ จริง
ในการทำบ้านนะคะอันนี้แนะนำเลยพูดสาธยายมาขนาดนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่โหลดแอปคิวช่างอีกจะตีมือแล้วนะไปโหลดมาเลยใครทำบ้านควรมีแอปคิวช่างนะคะเพราะเขาครบจบทุกเรื่องบ้านจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกอะพูดไปหมดแล้วทุกวันนี้ทางออกก็คือโหลดแอปคิวช่างเท่านั้นคือเอาง่ายๆนะอยากเปรียบเทียบ
ที่เราไม่รู้ อืม
ช่างอะไม่ต่างอะไรกับแพทย์เลยทุกคนกับหมอที่แบบผ่าตัดอะช่างเราอะก็เหมือนเขากำลังทำผ่าตัดบ้านเราอยู่อะเก็ตปะถ้าเราจะไปหาช่างที่แบบไม่รู้อีโหนอีเหน่อะก็คืออาจจะพังหรือเละได้เลยเพราะฉะนั้นช่างที่มีประสบการณ์ความรู้หรือแพทย์เขาเหมือนแพทย์ที่มาผ่าตัดให้บ้านเราอะเราก็ต้องเลือกไว้ใจช่างที่มีคุณภาพอะนั่นแหละก็ประมาณนี้นะคะภาพรวมที่เราอยู่มาสองปี
อืม อืม แล้วสรุปแล้วมีบ้านมีความสุขไหมมีความสุขมาก
ที่สุด คือรู้สึกว่าทำงานหาเงินเหนื่อยแทบตายเลือดตาแทบกระเด็นนะแต่ทุกครั้งที่มองบ้านมันคือความภูมิใจที่เราสร้างกันมาสองคนอะเอ้ยตื้อดื้อดื้อดึงตึงตึง
<laughs>
เฮ้ยเราเหมือนเราโตขึ้นปะคุณว่าเราโตขึ้นปะ
โตขึ้นรู้สึกว่าโตขึ้นคุณนะโต
คนที่ดูคลิปนี้เธอก็โตขึ้นค่ะ
จริง
หุยแต่อยากจะบอกนะขอบคุณคนที่แบบมาดูคลิปบ้านฉันเองนะแบบนิ้งดีใจมากเอาจริงปะทุกวันเนี้ยเดินไปในหมู่บ้านอะทุกคนซื้อบ้านเพราะดิฉันเยอะมากนะ
จริง
คือแบบรีวิวจากพี่ชายก็บอกว่าเออนิ้งเขาแบบไปเจอคนนั้นคนนี้มาทุกคนแบบรู้จักเพราะว่าซื้อบ้านเพราะนิ้งเลยอะคือแบบ ขอบคุณนะคะที่แบบเราเป็นหนึ่งใน inspiration ในการซื้อบ้านของทุกคนเป็นแรงบันดาลใจ
อืม แล้วก็ดีใจด้วยแหละที่สิ่งที่เราเลือกอ่ะมันไม่ใช่ไม่ดีอ่ะถ้าสมมุติว่ามันไม่ดีแล้วเขาซื้อตามเราคงจะเสียใจแต่ว่าเนี่ยเราซื้อเราอยู่เรามีความสุขจริงก็
อืม เออ เออมัน happy เนาะ
ใช่มันก็เลยทำให้ยิ่งรู้สึกดีที่แบบเฮ้ยมีคนมาดูของเราแล้วเรารีวิวจริงๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาเชื่อมั่นในตัวเราและเราก็รู้สึกว่ามันก็ดีจริงๆอืม
อืม ก็คือถ้าโครงการให้เปอร์เซ็นต์ดิฉันปิดบ้านนี้ได้แล้ว
ตบขอเปอร์เซ็นต์นี่ไหมต่อยอดขายหนึ่งอัน
<laughs> ดิฉันปิดโครงปิด job การขายให้เขาได้เยอะมาก
<laughs> เออ โอเคแล้วแหละประมาณนี้เก็บเงิน
แต่หาช่างดีๆนะหาช่างดีๆนะไม่งั้นนะเสียเงินเยอะนะ
หาช่างดีๆเก็บ เก็บเงินเผื่อซ่อมด้วยนะ
โอ้ย ขนลุกกันแล้วเนี่ยดูเนี่ย โอเคไปแล้วค่ะเจอกันใหม่
<laughs>
อี พี หน้าอยากให้ up date หรือว่าพูดคุยเรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันมานะจ๊ะ
ได้เลยครับบ๊ายบาย
เอากลมๆมาหน่อยเร็วมาตัวนี้
หลับอยู่ หนึ่งสองสาม
<laughs> บาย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 
บ๊ายบายบ้านฉันเอง